กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะครับปีเตอร์คง Channel ครับก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะตอมนะครับหรือเกมที่ภาษาไทยว่า หุ่นยนต์เหล็กแชมเปี้ยนนะครับผมก็ อันนี้ก็คือเราเวอร์ชันนี้เราสามารถประกอบหุ่นยนต์เราเองได้นะครับผม นี่ไงเนี่ยอันตัวที่ผมประกอบเป็นไฟแล้วก็สายฟ้าเจสันนะครับผม เนี่ยเจสัน อะตอมเวอร์ชัน อะไรนะช่างเถอะแล้วก็ไอคอนตีเนี่ย แล้วก็นี่ เวอร์ชันนี้แล้วก็ไมนาร์นะครับผม แล้วก็เซ็กโซเดต ซิกซิกโซ ซูเดน เหมือนคาร์บอยนะครับผมถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ก็ น่าจะรู้จักนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเลือกเอาตัวนี้แหละแล้วผมจะ เราสามารถเปลี่ยนท่าได้แล้วผมเนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็คือ ตอนชนะแล้วครับผม ไม่ใช่ดิอันนี้ skill กับอันนี้อะตอมไมนาร์ โอเคเดี๋ยวผมจะเลือก ท่าสุดท้ายนี่แหละ โอเค เดี๋ยวลืมใส่ท่าหรือเปล่าวะ ท่าตอนชนะ ตอน skill สุดท้ายน่ะ คือ ตุ๊บตุ๊บ ชิปอ๋อได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ เริ่ม ไม่ที่อันนี้เราชนะหมดแล้ว ต่อไปตัวนี้ โอเค น่าจะสูสีนะ เกมนี้ผมก็เล่นนะครับผมสนุกดี ถ้าใครอยากเล่นก็ ไปโหลดได้ครับผม นี่อะตอมประกอบด้วยค้อนนะครับผม บอล โอ้โหเท่ เท่แต่ไม่เท่เท่าฉันนะ โอเคโอ้ นี่สู้ นี่ ตับ ตับ โอ้ย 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 โอ้โหแรงแรงแรงเหมือนกันนะ อ๋อ อ๋อ โอ้ แรงเหมือนกันเนี่ยเรา นี่ตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆกัน รัวโอ้ย โอ้ย อ้อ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  อ้อแรงเหมือนกันนี่ แต่ฉันต้องชนะเท่านั้นนี่ตีกลับหลัง อ้อ อืม ทำไมท่าเราขึ้นนานจังวะน่าจะ ช้าหรือเปล่าหรือบั๊กไม่รู้ อืมอืมตายซะไอหุ่นกระป๋อง ย้อย เฮ้ย ย่อ เรียบร้อยเป็นไง <laughs> ย่อ เรียบร้อย <laughs> นี่เราจะมี เราที่ใช้ผมใช้ไฟนะผมแล้วก็อะไรนะเหมือนเชื้อไวรัสอะไม่รู้ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนะผมผมชอบไฟมากกว่า เราสามารถประกอบได้ ผมชอบเล่นก็คือเอ่อ อะไรนะ นอดีบอยหรือเปล่าไม่รู้ผม ผมชอบคืออะตอมนี่แหละ อะตอม จี หนึ่ง อะตอม จี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่นเจสันนะครับผมแป๊บนึง ผมแต่เราสามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะครับผมเนี่ย แล้วก็ผมจะเล่นเจสัน ไฟฟ้า อันนี้ก็คือประกอบเอาเองนะไม่ได้ซื้อเราสามารถซื้อตัวละครโดยไม่ต้องประกอบก็ได้นะผม นี่ แต่ผมประกอบเอาเองดีกว่า ผมชอบประกอบด้วยตนเอง โอเค เจสันอะตอม ไป เริ่มเกมได้นะครับมา เฮ้ย ประกอบ ยองอย่างเท่ เฮ้ย ตุ่ม แหม น้ำมันขาคง มา นี่ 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 ถ้าใช้ผมสเกลเนี่ยน่าจะตายไวนะ อันนี้คือท่าใหม่นะครับผม อืม เมาไปดิ เออ หลับ ชนะแค่แป๊บเดียว เฮ้ยย่อย่อ ใครจะให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับผม คลิปที่แล้วก็คือผมลง Minecraft นะครับผม วันนี้เขาจะมาเล่นเกมอะตอมหุ่นยนต์แชมเปี้ยนนะครับหุ่นเหล็กแชมเปี้ยน อันนี้ก็คือบนที่เราใช้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เวลาใส่หัว นะครับ โอเค แค่ใช้ skill แล้วก็ตายแล้วเหรอ ไม่เอานี่มันอ่อนเกินอะเอา เออ อันนี้ก็แล้วกัน สู้เอาเงิน หกร้อย เอาตัวที่มันแข็งแกร่งตัวนี้มีไหม นี่ว่าตัวที่แข็งแกร่งอะ ไม่เอาที่ตัวอ่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เราสู้ได้ บอนซิลเวอร์โกด นี่ร่างพัฒนาไป อืม อืม เกมนี้ก็เข้านานเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครโทรมีโทรศัพท์ที่ลื่นหรือ มันจะเข้าเร็วนะครับผม หรือจะเข้าได้ หรือจะเข้าช้า เหมือนผมหรือเปล่า มาสายฟ้ากับไวรัส วาดไฟ โอ้ย เฮ้ย เนี่ย เขา เขา เฮ้ย อืมผมชอบทำเหมือนเอาหัวชน ทีเนี้ย ฉันตีมันไปตั้งร้อยนะเว้ย skill สองมันก็เหมือนเดิมนะครับผม ท่าเหมือนเดิม อืม เราป้องกันนะเพื่อ อืม เฮ้ยมา นี่อืม ย่อย่อ เฮ้ยอืม เรียบร้อยเป็นไง เรือสี่พัน โอ้ อือหือ โอ้ยมันใช้ได้แล้ว อืม แรงเหมือนกันไงเราอ่ะ อ่ะ โอเค แล้วผมจะไม่ใส่นะผมเดี๋ยวผมจะ อันนั้นดีกว่า เฮ้ยโอ้ยเกือบเก่ากดไม่ทัน นี่ท่านี้ผมชอบมากครับผม เฮ้ยเฮดบัต เรียบร้อย ย่อ ย่อเรียบร้อย ใครชอบเจสันนะครับผมคอมเมนต์หน่อยนะครับผม ใครจะให้ผมเล่นเกมนี้ออก อีกไม่ใช่ออก <laughs> ก็คอมเมนต์นะครับเหมือนเดิม นะครับ แล้วผมจะ เล่นสองตาแล้ว แล้วก็ผมจะ อ่า ปิดคลิปแล้ว นะครับ วันนี้โรคโควิด สิบเก้า เชื้อไวรัสโคโรนา โรคระบาดไปแล้ว คนลาวประเทศลาวก็ ปิดหมดเลยครับผมปิดร้านหมดนะครับผมผมอยู่ร้าน เงียบเลย เหมือนป่าช้าเลยครับผม เงียบหมดเลย ผมจะเล่นอีกสองตานะผมนี่ตาอะไรอีกตาสุดท้าย อะไรอ่ะ ไม่ไม่ซื้อ มันให้ซื้อเหรอ ทำไมอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ต้องออกจากเกมดิ ทำไมอ่ะ นี่ <laughs> โอเค ตัวนี้ เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะผู้ชม เออ มันเนี่ยแหละ อืม โอเค มาสายฟ้ากับสายฟ้า เริ่มกันสมา ไม่ใช่ดิ อะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย ลืมละ ช่างเถอะ ไม่ต้องพูดละ อืม เอ้า เอามันอะไรเนี่ย ชมนะผมจะตัดคลิปก่อนนะครับผม